คุณภาพการศึกษาเราไม่ต้องพูดถึงเลย มันเลวร้ายสุดๆ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นอดีตนะ 70-80% เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ ทนให้เด็กเนี่ยนะครับมานั่งเรียนไอ้วิชาที่เขาไม่สนใจ แล้วเขาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ทุกพรรคเขาก็พยายามที่จะนำเสนอถูกป่ะแต่พรบการศึกษาเนี่ยมันจะอยู่ท้ายๆ ถ้าเทียบกับพรบ Entertainment เนี่ยคุณคิดดูสิครับว่ารัฐบาลจะเลือกอันไหนก่อน โครงสร้างกับระบบเรา ใหญ่โตเทอะทะอุ้ยอ้าย รวมศูนย์ โครงสร้างในระยะเวลาที่ผ่านมา 20 กว่าปีเนี่ยนะครับ ไม่ได้เล็กลงเลยนะ มีแต่ขยายเพิ่มขึ้น การขยายตัวเนี่ยเริ่มตั้งแต่เพิ่มอะไรไหมศึกษาธิการจังหวัด ศึกษาธิการภาค เพิ่มเขตพื้นที่ และการเพิ่มไม่ได้ทำให้คุณภาพการศึกษาดีขึ้นนะ แต่ทำให้การศึกษาล่าช้าขัดแย้งกันเอง ไทยจำเป็นต้องปฏิรูปการศึกษามากมากมาก คุณภาพการศึกษาเนี่ยเรานี่จองบวยนะ จองอันดับต่ำๆมานะ เราจะรู้สึกร้อนรู้สึกหนาวตอนเป็นข่าว โอ้โหเนี่ยแพ้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะแนนพิซซ่าก็ต่ำสุดในรอบ 20 ปี คะแนนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ไม่ถึง 50% อะไรพวกนี้โอ้โห เรื่องคุณภาพการศึกษาเราไม่ต้องพูดถึงเลย มันเลวร้ายสุดๆ
อันนี้อ่านไม่ออก อันนี้อ่านไม่ได้
80% นี่เป็นเงินเดือนค่าตอบแทน บุคลากรทางการศึกษาเรื่องค่าวิทยาฐานะ ลงไปสู่ตัวเด็กที่จะทำให้เกิดมีคุณภาพ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ มันมีโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยโรงเรียนสาธิตโรงเรียนดอกบัวกับไอโรงเรียนที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าบ้านเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลโรงเรียนวัดอย่างเงี้ย ห่างไกลแล้วก็เหลื่อมล้ำกันเนี่ยประมาณ3เท่าเลยนะตอนนี้ระหว่างคุณภาพในเมืองกับการศึกษาในชนบทและความแตกต่างในเรื่องเศรษฐานะนะของพ่อแม่ผู้ปกครองที่สามารถสนับสนุนการศึกษาของลูกเนี่ย16 เท่าละอันนี้เป็นความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงเราติดอันดับหนึ่งแล้วของโลกอะ หลักสูตรเราใช้มาตั้งแต่ปี 2544 นะผมยืนยัน 44 ไม่ใช่ 51 แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงมาตามลำดับเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นอดีตนะ 70-80% เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้หลักสูตรเรา แย่มากๆเลยแล้วเราก็ ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้ เป็นการปฏิรูปเชิงเอกสารและตั้งคณะกรรมการครับ ผมยืนยัน ผมมีเป็นร้อยๆเล่มเลย ทุกคนรู้ปัญหาการศึกษาไทยนะ แต่ไม่มี political will เลย ไม่มีใครกล้าตัดสินใจ ที่จะยอมเสี่ยงเพื่ออนาคตของลูกหลานเรา เราก็ พูดเป็นวาทกรรมเรื่องปฏิรูปนะครับ ตั้งคณะกรรมการ แล้วก็พอ มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็ทิ้งแบบระเนระนาด เพราะงั้นการปฏิรูปการศึกษาเราจึงเป็นเพียงวาทกรรม เป็นเอกสารและเป็นคณะกรรมการ แต่ไร้ action 100% เลยนะ ผมยืนยัน ครูแบบเฟ้อมาก ผลิตกันเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเลย แต่ปีหนึ่งเราก็รับจำนวนครูได้ ไม่กี่พันคนหรอกเพราะงั้นระบบผลิตครูเราค่อนข้างมีปัญหาในเชิงปริมาณแล้วก็คุณภาพ ปฏิรูปเนี่ยประเทศไทยมีความจำเป็นนะ เพราะว่าเราไม่ได้ปฏิรูปการศึกษามาประมาณ 26 ปี คุณลองคิดดูสิครับว่าล้าหลังเขาแค่ไหน คุณตกยุคแค่ไหน คุณภาพคุณของคุณด้อยคุณภาพอย่างไร มืด ดำแล้วเป็นการตกหลุมการศึกษาที่ลึกมาก ปีนยาก นะครับ เพราะฉะนั้นคุณถามผมว่า มีอะไรที่ดีกว่าปฏิรูปไหม มีคนบอกต้องปฏิวัติ ปฏิวัติก็คือถอนรากถอนโคนไง บางประเทศใช้คำว่าอะไร คือยุบกระทรวงศึกษา เป็นผู้จัด เป็นผู้ควบคุม เป็นผู้อะไรต่างๆ ก็กลายมาเป็นผู้กำหนดนโยบายไหม เป็นคนที่ดูแลเรื่องงบประมาณ เป็นคนดูแลเรื่องคุณภาพมาตรฐาน แล้วก็เป็นคนที่คอยกำกับดูแล เนี่ยบทบาทมันจะสำคัญกว่าในอดีต ที่คุณต้องดูแลทุกโรงเรียนทุกแห่งทุกจุดที่ปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เพราะงั้นกระทรวงศึกษาต้องเล็กลง ทำหน้าที่ที่ดีกว่าและสำคัญกว่ากระจายอำนาจการศึกษาประเทศไทยมันดำเนินรายการโดยกระทรวงศึกษาประมาณ 76% นะ และคนที่มีบทบาทสำคัญนะครับคือท้องถิ่น นะครับกับเอกชนเนี่ย ท้องถิ่นดูแลการศึกษาเพียง 6% เท่านั้นเองนะ ขณะที่เอกชนประมาณ 16-17% ต้องเขียนกฎหมายนะครับว่าท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม ในเรื่องการจัดการการศึกษา เอกชนต้องเติบโต มันไม่ใช่เอกชนที่ค่อยๆล้มหายตายจากไปนะ คุณเรียนวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 8-9 ชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาจำนวนมากเลย ปีหนึ่งเรียน 220 วันมากที่สุดเนี่ยแต่เนื้อหาสาระไม่ตอบโจทย์ เรื่องคุณภาพไม่ตอบโจทย์การนำไปใช้ คุณว่าคุณภาพมันจะเกิดไหม มันก็ไม่เกิด เพราะงั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแก้ควบคู่ไปกับเรื่องคุณภาพ เรื่องโครงสร้างมันต้องแก้ทั้งระบบนะครับ เราต้องแก้กันที่เรื่องระบบหลักสูตรก่อน แล้วก็ปรับปรุง ในแง่เรื่องตัว บ่งชี้ตัวดัชนีกับตัวเรื่องเป้าหมายจุดมุ่งหมาย แล้วก็มาเป็นหลักสูตร 51 แล้วก็ใช้จนถึงปัจจุบัน ประเทศอื่นๆน่ะเขาปฏิรูปกันมาอย่างน้อย 2 หน 3 หนแล้ว ประเทศไทย 26 ปี เราไม่คิดจะปฏิรูปกันจริงๆเลย เรายังจะปล่อยให้เด็กเรา อะไรล่ะโง่จนเจ็บอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม หลักสูตรเรามันจะ ตรงกับตัววัฒนธรรมของบ้านเรานิดนึงนะ คือครูเนี่ยจะสอนแบบท่องจำ สอนแบบให้รู้เนื้อหาเยอะๆแล้วก็สอบให้ผ่าน แต่ในขณะที่วัฒนธรรมสังคมตะวันตกเนี่ยมันเน้นเรื่อง project base เน้นเรื่องการคิดเน้นเรื่องการทดลองเน้นเรื่องการเก็บข้อมูลเนี่ย มันมีความแตกต่างตรงจุดนี้เขารู้ทุกปัญหารู้ทุกโจทย์แล้วเขาพร้อมที่จะผ่าตัดพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะแต่การเมืองนั่นแหละครับตัวถ่วง ผมว่านักการเมืองเนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นตัวถ่วงไม่กล้าทำอะไรเลยพูดกันอยู่นั่นน่ะจะมีพรบจะอะไรอะไรต่างๆนะซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปการเปลี่ยนแปลงเนี่ยการเมืองทุกพรรค นะครับเขาก็พยายามที่จะนำเสนอถูกป่ะแต่พรบการศึกษาเนี่ยมันจะอยู่ท้ายๆ ถ้าเทียบกับพรบ Entertainment เนี่ยคุณคิดดูสิครับว่ารัฐบาลจะเลือกอันไหนก่อนทำไมการเมืองกับรัฐบาลหรือที่ผ่านๆมา ทำไมมันรู้นะว่าการศึกษามันแย่ขนาดนี้ทำไมเราเฉย ผมต้องกล่าวโทษนักการเมืองเลยนะผมพูดจริงว่าที่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ตกครั้งที่แล้วแล้วกำลังจะตกใหม่เนี่ยเพราะคุณไม่ตระหนักและคุณไม่เห็นความสำคัญของเรื่องการศึกษาและคุณไม่ตระหนักเลยนะครับว่าอนาคตบุตรหลานของคุณจะเป็นอย่างไร